วันนี้วันเดียวนะครับเหรียญ BAKE เนี่ยปรับตัวขึ้นไปกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยู่ที่ 2.7 แล้วนะ ซึ่งถามว่าเหรียญ BAKE เนี่ยทำอะไรแล้วตอนนี้ยังน่าซื้ออยู่ไหมคลิปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับผมชื่อเข้มนะครับ ถ้าใครเพิ่งเจอหน้ากันเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะผมจะมาพูดถึงเหรียญตัวหนึ่งนะครับผมที่มีอักษรย่อก็คือ BAKE นั่นเองไม่ใช่อักษรย่อหรอกก็อ่านว่า BAKE นะครับผมก็หรือว่าเป็นเหรียญที่อยู่ในเว็บไซต์ของตัว Bakery Swap นั่นเองนะครับทีนี้ ถ้าเรามาดูราคาของตัว BAKE นะปัจจุบันเนี่ยวันนี้ปรับตัวขึ้นไปโอ้โหจากแบบ 1.2 อ่ะปาเข้าไปแบบ 2 เท่าไหร่อ่ะ 2.5 คือเกือบ 100% ในไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับผมถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันยังน่าลงทุนอยู่ไหมนะครับผมหรือว่าเหรียญ BAKE เนี่ยเขาทำอะไรนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว Twitter ของตัว BAKE อะเนาะ Bake Swap นะครับผมถ้าเราเข้าไปอ่านดูเนี่ย Bake Swap เนี่ยทำอะไรนะครับเขาบอกว่า Bake Swap เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับผมเป็น Exchange นะเป็น Decentralized Exchange นะครับซึ่ง เน้นในเรื่องของตัว NFT นั่นเองนะครับผมเน้นในเรื่องของตัว NFT นะถ้าเรากดคลิกไปดูที่ตัวเว็บไซต์ของเขาก็ได้ครับถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวเว็บไซต์ของเขาหน้าแรกเลยนะหน้าแรกเลยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับ Pancake Swap หรือว่า Pancake Bunny เนาะคือเราจะสังเกตว่าเฮ้ยพอคลิกเข้ามาเนี่ยโอ้โหจะโชว์เป็นแบบแนว NFT หลาเลยนะผมจะเน้นในเรื่องของตัว NFT นะก็อย่างที่เขาบอกไปในตัว Twitter นะครับว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของตัว NFT ใน chain ของ Binance Smart Chain นั่นเองนะที่เป็น Marketplace นะคือตัว NFT เนี่ยมันก็มี Marketplace เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เป็น chain ของ Ethereum หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็มีด้วยนะครับแต่สำหรับตัว Bakery หรือว่าตัว Bake เนี่ยก็เป็นของ BSC หรือว่า Binance Smart Chain นั่นเองครับทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวขอมาดูกันก่อนว่าตัว NFT เนี่ยคืออะไรนะครับผมสำหรับ NFT นะครับผมคือ Non Fungible Token นะครับถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว YouTube ของตัว Wall Street Journal คลิปวิดีโอเนี่ยผมมองว่าเข้าใจง่ายดีนะครับผมอันนี้ก็ก่อนอื่นโอเค Non Fungible Token เนี่ยคืออะไรแต่ขออนุญาตมาให้เพื่อนๆเข้าใจตัวของ Fungible ก่อนละกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะก็คือสมมุติถ้าอันนี้เป็นแบงค์ currency ธรรมดานะหรือเป็นแบงค์ปกติเนี่ยแหละคือเราสามารถที่จะ สมมติถ้าผมถือแบงค์ร้อยอ่ะ สมมติถ้าผมถือแบงค์ร้อยอ่ะผมก็สามารถที่จะเอาแบงค์ร้อยแบงค์เนี้ยเอาไปแลกเปลี่ยนกับใครก็ได้นะครับผมสมมติถ้าผมเอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆก็ได้เฮ้ยเอาแบงค์ร้อยผมไปเอาแบงค์ร้อยคุณมาซึ่ง ก็แบงค์ร้อยแบงค์นี้ก็มีค่าเท่ากันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งไม่มีปัญหาเนาะก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้อาจจะเป็นแบงค์ใหม่แบงค์เก่ากว่า ก็แล้วแต่นะครับผมแต่มูลค่าเนี่ยมันจะเท่ากันหรือว่ามันจะสามารถที่จะทดแทนกันได้นั่นเองเนาะแต่ทีนี้สมมติถ้าเรามาดูในเรื่องของตัว non fungible กันบ้างล่ะหรือว่า ตัว NFT กันบ้างนะครับก็จะเป็นสิ่งที่มันแตกต่างจากตัว fungible ปกติทั่วไปเนาะก็คือเป็น non fungible นั่นเองถามว่าตัว non fungible เนี่ยทำอะไรนะครับผม คือตัว non fungible token เนี่ยคือจะเป็นอารมณ์คล้ายๆเป็น contract หรือว่าสัญญาสัญญาหนึ่งนะครับผมซึ่งจะบอกเราว่าเราเนี่ย เป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนี้จริงๆ แล้วก็ไม่มีใครหรือว่าไม่มีคนอื่นที่มีสิ่งสิ่งนี้เหมือนเรานะครับผมต่อให้มันอาจจะคล้ายกันบ้าง หรือว่าเหมือนกันก็แล้วแต่เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวสัญญาต่างๆ เหล่านี้มันจะถูกบรรจุไว้ในตัว smart contract บนบล็อกเชนใน chain ต่างๆ ก็แล้วแต่นะว่าจะเป็น chain ไหน chain Ethereum ก็แล้วแต่จะเลือกเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวงานส่วนใหญ่ที่ขายกันในรูปแบบของ NFT เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของตัว chain ของ Ethereum เป็นหลักกันนะครับผมก็ เป็นอะไรที่ น่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมั่งคนเลยค่อนข้างที่จะนิยมตัว chain ของ Ethereum นะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้อย่างเช่นตัวของ Bake Swap เนี่ยก็เป็น อยู่ใน chain ของตัว Binance Smart Chain นะก็ได้รับความนิยมตามขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับตัว NFT เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็น Original เนาะแล้วก็ มีชิ้นเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำซ้ำได้นั่นเองนะครับผมแต่เราสามารถที่จะเอาไปขายต่อได้นะแต่แค่ไม่สามารถที่จะทำซ้ำได้นั่นเองนะครับโอเคครับทีนี้เรารู้กันไปแล้วว่าตัว NFT เนี่ยคืออะไรนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว overview กันก่อนนะว่า NFT ตอนนี้ ตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็สมมติถ้าเราเข้ามาดูที่ตัวเว็บไซต์ของ Coin Ranking เนาะ อันนี้นะครับผมตั้งแต่ช่วงเดือนมกราปีนี้ที่ผ่านมานะครับผมก็ 11 million นะ 11 million นะครับผมมูลค่าการซื้อขายนะต่อมาก็เป็น 33 billion นะครับเดือน Feb เนาะต่อมาเดือนมานะครับผมก็เดือนมีนาเนาะก็ปาเข้าไป 85 ล้าน million นะครับสำหรับ April เนี่ยผมคิดว่าหรือว่าเดือนเมษาเนี่ยน่าจะกระโดดไป100ล้านแล้วนะครับผมน่าจะกระโดดไป100ล้านแล้วเนาะก็จะเห็นว่าการเติบโตของตัว NFT เนี่ยเป็นอะไรที่มาแรงมากๆนะครับผมเป็นอะไรที่มาแรงมากๆเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า most expensive token นะครับหรือว่า most expensive ตัว NFT เนี่ยที่ขายไปแล้วเนี่ยมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมอย่างเช่นเป็นอันนี้เขาบอกว่าเป็น Dead Dip นะครับ Dead Dip ผมขอเข้าไปดูซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมขายไปในราวๆ 1.8 ล้านเหรียญนะครับผมหรือว่าราวๆสัก 40 กว่าล้านบาทนะครับผม 40 กว่าล้านบาท โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Marketplace ของตัว NFT กันบ้างนะครับ ว่ามีเจ้าไหนที่เป็นเจ้าใหญ่ๆกันบ้างเนาะเพื่อนๆจะได้ข้อมูลกันไปนะครับผมสำหรับอันดับหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นยอดเทรด 30 วันหลังสุดนะ ก็อันดับหนึ่งเป็น OpenSea นะครับผมก็มียอดอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านนะ แล้วก็รองลงมาเป็น CryptoPunk นะครับ แล้วก็รองลงมาเป็น NBA Top Shot นะครับผมสำหรับตัวในส่วนของ Bakery Swap เนี่ยถ้าเราดู 30 วันหลังสุดเนี่ยจะอยู่ที่เทรดไปประมาณ 1.5 ล้านเนาะ 1.5 ล้านนะครับผม 1.5 ล้าน แต่ถ้าเทียบกับตัว OpenSea เนี่ยจะOpenSea เนี่ยจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเยอะเนาะ ก็ถ้ามองในแง่ดีว่าเฮ้ยBakery Swap มัน เทรดกันแค่ 1.5 เอง แต่ NFT เนี่ยไม่ใช่ NFT ตัว OpenSea เนี่ยอยู่ที่ 100 ล้านนะครับ หรือว่าต่างกันค่อนข้างที่จะโอ้โห หลายเท่าตัวมากเนาะ อันนี้1ล้าน5อันนั้น 100 ล้านนะครับ ก็ต่างกันเยอะเนาะ ซึ่งถ้ามองในแง่ดีว่าเฮ้ย เออ มันก็อาจจะมี potential ในการที่จะทำให้ตัวเค้กเนี่ย ไม่ใช่เค้กสิ มันก็อาจจะมี potential ในการที่จะทำให้ตัว Bake เนี่ยเติบโตไปได้อีกเยอะนะครับผม ผมไม่ใช่ financial advisor นะ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ อยากจะให้ไปศึกษา เพิ่มเติมต่อดูแล้วกันนะครับผม โอเค ทีนี้สมมติถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว Bakery Swap นะครับ เมื่อวันที่ 27 นะเขาก็ทวีตบอกเอาไว้นะครับผมว่าเขาได้สร้างตัว NFT Gallery เข้ามาใหม่แล้วนะครับผมเป็นฟังก์ชันใหม่เนาะหรือว่า เป็น the opening come with special 3D event นะครับผม from top artist นะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับตัว Bakery Gallery นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว 3D เอาไว้ให้ เลือกซื้อด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็น 3D นะครับผม สวยมากเนาะก็ราคาอยู่ที่ 5,000 BAKE นะครับ อันนี้ 3,000 BAKE นะครับผมราคาตอนนี้ต่อ BAKE ก็เท่าไหร่อ่ะ 2.6 นะครับ 5,000 เนี่ยก็ประมาณสักหมื่นเหรียญประมาณสัก4 3 4แสนบาทนะครับผมสำหรับตัวชิ้นงานชิ้นนี้เนาะก็อาจจะเป็นเหตุผลเนาะที่ทาง Bakery Swap เนี่ยได้ทำตัว Marketplace อยากจะให้มันเป็นอันดับหนึ่งจริงๆก็เป็นอันดับหนึ่งของตัว Binance Smart Chain นี่แหละ แต่หมายถึงว่าอยากจะให้มันโต แล้วก็กินส่วนแบ่งการตลาดของตัว chain ของ Ethereum นะครับ ถ้าเขากินได้เยอะเนี่ยก็คิดว่าเหรียญ BAKE เนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่มีความต้องการเยอะนะครับผมเพราะว่าต้องใช้มาในการจ่ายของตัวแพลตฟอร์มของเขาด้วยเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวสุดท้ายที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นข่าวที่ตัว Binance เนี่ยได้ประกาศว่าจะ launch ตัว NFT Marketplace นะครับผมในเดือน June เนาะในปีนี้นะครับก็ ประกาศข่าวมาเมื่อวานเนาะอันนี้เป็นข่าวจากเว็บไซต์ CoinDesk นั่นเองนะครับผมก็เขาบอกว่า ตัว NFT Marketplace ของตัว Binance เนี่ยก็จะ support ทั้งตัว Binance Smart Chain เนาะแล้วก็ตัว Ethereum Network ก็ support ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งการประกาศในครั้งนี้ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของราคาของตัว BAKE ก็ได้นะครับผมที่จะทำให้เหรียญ BAKE เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าสมมติ ถ้า Binance เปิด Marketplace ขึ้นมาจริงๆ แล้วได้รับความนิยมมากๆเนี่ยไม่รู้ว่าตัวแพลตฟอร์มของตัว Bakery Swap เนี่ยมันจะ ยอดเทรดลดลงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาแล้วมันจะทำให้ตลาดมันโตขึ้นทั้งหมด หรือว่าจะกินส่วนแบ่งจากตัว เว็บอื่น หรือว่าเว็บ Bakery Swap เนี่ยไปในเว็บไซต์ Binance หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องลอง ติดตามกันดูอย่างใกล้ชิดเลยแล้วกันนะผมก็พยายามศึกษาอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมสำหรับตลาดการเทรดของตัว NFT นะก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการซื้อเหรียญ BAKE ตอนนี้ผมก็คิดว่าถ้าจะเข้าวันนี้เลยนะคงจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันราคาไป แรงมากๆแล้วนะครับผมไม่อยากจะให้ซื้อตอนที่ราคามันพุ่งขึ้นไปนะอาจจะรอสัก 2-3 วัน หรือว่ารอให้ราคามันย่อลงมาก่อนแล้วถ้าจะซื้อเนี่ยผมก็คิดว่าคงไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เหรียญมันพุ่งขึ้นไปแรงๆเนี่ยยังไงมันต้องมีแรงเทขายอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวจะตกรถนะครับผมไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะฮะยังไงมันก็จะลงมาอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะก็ยังไงถ้าซื้ออะไรก็ศึกษาให้ดีแล้วกันนะครับผมไม่ใช่ financial advisor นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะแต่อยากจะให้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูแล้วกันนะครับก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในเรื่องของตัวเหรียญ BAKE นะครับผมแล้วก็สนใจในเรื่องของตัว NFT นะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ